สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Rei REAL ครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป reaction กล่องใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือ Immortal Treasure 2 ครับผม ซึ่งจะเป็นยังไงกันนั้นเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ Immortal Treasure 2 นะครับ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของสเวนครับสเวนเขาบอกว่าจะเปลี่ยนในส่วนของ God Strength Effect นะครับผมเป็นในส่วนของหัวนะครับ นี่ครับ โอ้โห เขาจะระเบิดพื้นออกครับ เป็นเหมือนแบบวงกลมตุ้มเนาะรู้สึกเหมือนแบบพวกดักกันบอลนะไหม <laughs> นะ อะไรแบบนี้เป็นเอฟเฟกต์วงกลมบึ้มระเบิดออกมานะครับ ต่อไปครับ จะเป็นในส่วนของแมกนัสครับผม แมกนัสก็ยังคงเป็น Head Item อยู่นะครับ จะเปลี่ยนในส่วนของ RP ครับ Reverse Polarity Effect จะถูกเปลี่ยน โอ้เป็นรวบสีทองครับเพื่อนๆ ฟึบ เป็นวงรวบสีทอง ปุ้มเข้ามา สวยมากเลยครับ หัวมาเป็นแบบส่วนของแม่เหล็กนะครับ ก็แนวแนวดีนะครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของสลาด้าครับผมสลาด้าเขาบอกว่าเป็นในส่วนของหัวอีกแล้วครับ หัวเยอะมากเลยครับ และเป็นในส่วนของ ulti อีกแล้วครับ Corrosive Haze นะครับ Corrosive Haze จะเป็นในส่วนของ ulti ลดเกราะของเขานะครับ มาดูกันครับเอฟเฟกต์เป็นยังไงครับโอ้เวลาวิ่งมีสายปุ๊บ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 ด้วยนะจะเป็นปลาเป็นบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำรอบตัวศัตรูนะครับ สวยครับสวย แต่หัวนี่แนวไปหน่อยนะครับ ก็มาคู่กับไอพ่นเจ็ตที่เขาเคยมีนะครับ ผมปีที่แล้วหรือเปล่าครับผมจะไม่ผิดใช่ครับ ผมปีที่แล้วแหละไปครับ ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ Troll Warlord นะครับ Troll Warlord นะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนในส่วนของไหล่ เปลี่ยนเอฟเฟกของท่า Whirling Axe นะครับ ก็คือท่า 2 กับท่า 3 ของเขาเวลาเปลี่ยนโหมดนะครับ มันจะเป็นการปั่นขวานกับปาขวาน ใช่ไหมครับ นี่ไงครับ ใช่ครับ เปลี่ยนสีตามโหมดของในตัวของ Troll Warlord นะครับโหสวยมากเลยครับ ก็เปลี่ยนใช้คู่กับขวาน Immortal ที่สลับสีได้ของเขาครับ เท่แน่นอนผมมั่นใจเลย เอฟเฟกต์นะครับ ว้าว สวยมากครับ วงขวานสีฟ้านะครับ เวลาปาออกไป แล้วก็ปั่นขวานสีส้ม เท่มากครับ จริงๆ สวยมาก ติดอย่างเดียวผมเล่นไม่เป็นครับ Troll Warlord ทำไงดี ฝึกเล่น นานไหมเนี่ย <laughs> ผมต้องหยอดให้ได้นะครับ แต่มันหยอดได้อยู่แล้วเออจริง มันเป็นไอเทมธรรมดาครับ ไม่ได้เป็น rare ด้วยซ้ำนะเนี่ย ว้าว สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ แล้ววิดีโอ preview กันนานมากด้วยครับ จริงๆ โอเคครับ ต่อไปครับ จะเป็นในส่วนของ Witch Doctor นะครับ Witch Doctor เขาบอกว่าจะเปลี่ยนท่าฮิวครับ เป็นในส่วนของอาวุธด้วย เปลี่ยนท่า Voodoo ครับ Voodoo Restoration นะครับผม มาดูกันครับจะเป็นยังไงครับ ไหนใช้ยังไง ยังไม่ได้ใช้ วิ่ง เย่วูจะเป็นต้นไม้ค่อยๆงอกขึ้นมาครับ นี่ครับ มีงอกๆผุบๆ สวยครับ สวย สวยมากเลย ว้าว แค่เอฟเฟกต์ตอนถือก็สวยนะครับ มีนกคอยบินตอมดอกไม้ของเขา โอเคครับ ไปครับ ไปที่ตัวละครถัดไปกันเลยดีกว่าครับ จะเป็นในส่วนของ Silencer นะครับผม Silencer เปลี่ยนในส่วนของโล่ครับ และเปลี่ยน Arcane Curse Effect ครับ ว้าว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ถ้าผมดูไม่ผิด โล่กระพริบตาได้ ใช่ครับ โล่ของเขากระพริบตาได้ครับ โอ้โห สวยมาก สวยจริงครับ สวยจริง มันออกแนวแนวอ่ะเนาะ <laughs> ทีนี้เขาก็เหลือแค่ ultimate ของเขาที่ยังไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนอันเดียวแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงก็คงเปลี่ยนที่หัวศัตรูตรงใบแหละนะครับ ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด ultimate เขายังไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไปครับ ต่อไปเป็นไอเทม rare นะครับ สีเขียวขึ้นไปละ ชิ้นแรกจะมาในส่วนของจักกิโลครับผม เป็นปีกไฟน้ำแข็งครับ มาในส่วนของมาคูพายนะครับผม ulti เหรอ ulti จะเป็นยังไงอ่ะ สองสีเหรอ มันปีกมันสองสีอ่ะ โอ้แค่บินก็สวยแล้วครับเพื่อนๆ อยากได้มาก เฮ้ย สวยมากครับผม จะเป็นพื้นไฟที่แบบมีแมกมาสีฟ้าแล้วก็เป็นเปลวเพลิงสีแดงนะครับ เหมือนเตาแก๊สอะครับ <laughs> เหมือนเตาแก๊สครับ สวยมาก สวย สวยมากๆเลยครับ เพราะว่าไฟสีฟ้ามันจะแรงกว่าสีแดงใช่ไหมครับ เขาก็เลยเอาเป็นในส่วนของสีพื้นนะครับผม โว้ ต้องหยอดให้ได้ครับ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมน่าจะมีอยู่ประมาณ 30 กว่ากล่องครับ ยังไงก็ต้องหยอดให้ได้ครับ ชิ้นนี้ชอบมากเลยครับผม ไปครับ ในส่วนต่อไปครับจะเป็นในส่วนของ Very Rare พวก Very Rare เนี่ยจะเป็นในส่วนของอันธรรมดาครับ แต่ย้อมแมวเป็นสีทอง มาได้ดูในส่วนของ Witch Doctor กันก่อนครับว่าสวยไหม โอ้อลามมาเลยครับผมแล้วต้นไม้เนี่ยจะเป็นสีทองเลยหรือเปล่านะครับมาดูกันครับผม อ๋อไม่นะครับเป็นออร่าสีทองแต่ต้นไม้ยังคงเป็นสีเขียวนะครับเฮ้ยสวยครับสวยถือว่าดูดีครับนึกว่าต้นไม้ออกมาสีทองหมดซะแล้ว ต่อไปครับซาลาด้าครับ very rare เหมือนกันครับ very rare ของซาลาด้าไหนมาดูซิจะเป็นยังไง โอ้แต่น่ากลัวมากเลยครับพอเป็นสีทอง ปึ๊บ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 โอ้อันนี้ทองหมดเลยครับปลาก็กลายเป็นปลาทองครับปลาทองเออใช่ครับผม โอเค โอ้ แต่เวลากัดศัตรูก็เหมือนมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับโอเคครับโหก็ดีดูดีครับดูดี โอเคครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ ultra rare นะครับ ที่ทุกคนอยากได้แน่นอนครับผม แบบเวลามี ultra rare ทุกกล่องทุกคนจะอยากได้ครับเพราะว่ามันสวยจริงครับผม คราวนี้จะมาในส่วนของ Ursa Warrior นะครับผม เอ้า จะมาในส่วนของหลังครับจะมีลูกหมีมาขี่ครับโอ้โหเหมือน Alchemist เลยนะครับเปลี่ยนในส่วนของ Earth Shock ครับผมแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนเสียงด้วยนะ โอ้โหจะเป็นยังไงก็ต้องไปรอดูกันครับจะหยอดได้หรือเปล่าและเขายังเปลี่ยน เอฟเฟกต์ด้วยนะครับผม สุดยอดเลยครับ เขายังเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของไอ้ท่า taunt นะครับที่ แถมมากับเลเวลของหนังสือปีที่แล้วหรือเปล่าอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือตัวของ ลูกหมีอ่ะเขาจะตีฉาบปิ้ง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 ด้วยและในกล่องนี้ก็ยังคงมี cosmetic rare นะครับผมเป็นโล่นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนในส่วนของเอฟเฟกต์รอบตัวเรานะครับเป็นสีทองนะครับแล้วก็จะมีหิน เอาง่ายๆเป็นวงเวทที่พื้นนะครับมีโล่เอจิสอยู่ที่พื้น เนี่ยครับสวยงามมากครับซึ่งมีราคาในตลาดนะครับขายได้นะ อยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทครับตอนนี้ไม่รู้ราคาจะขึ้นจะลงยังไงนะครับตอนนี้ก็น่าจะลงนะครับเพราะว่าในกล่อง2มีมาเพิ่ม นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเพื่อนๆอยากได้อันไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ช่วยๆกันแชร์คลิปผมกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิป reaction ของผมก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับเปิดได้อะไรอย่าลืมมาบอกผมในคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ